โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมแล้วสู่ช่องของ Mr. Kanun Gamer ด้วยนะครับเพื่อนทุกคนนะผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะผมสำหรับเทคนิควิธีการเบื้องต้นนะสำหรับที่ต้องการที่จะเป็น youtuber นะผมการตั้งค่าเบื้องต้นของช่อง YouTube นะครับควรจะทำอะไรบ้างนะครับซึ่งวันนี้ผมได้ยกตัวอย่างในช่องของขนุนพลัสนะครับเป็นช่องใหม่ที่ผมปั้นขึ้นมานะครับแต่ว่าจริงๆช่องนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปอะไรมากมายนะครับเพราะหลักๆจะเป็นเรื่องของการโปรโมทเว็บไซต์ปั๊มวิวที่ผมทำอยู่นะครับเพื่อนๆโอเคก็ไม่รอช้าเริ่มเลยนะครับผมเพื่อนต้องบอกก่อนว่าหลังจากที่เพื่อนเพื่อนๆทุกคนนะครับก่อนที่จะมีช่อง YouTube นะครับก็ต้องมีรหัส Gmail ก่อนนะครับเพราะงั้นให้เพื่อนๆนะครับไปสมัคร Gmail อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็มาที่หัวข้อของมาที่เว็บของ YouTube เนี่ยครับผมโอเคครับหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับคลิกไปที่รูปโลโก้ด้านบนครับซึ่งตอนแรกเพื่อนๆอาจจะยังไม่มี เขาเรียกว่าอะไรไม่มีรูปโลโก้นะครับมันจะอาจจะเป็นสนามสมมติเพื่อนเพื่อนเพื่อนชื่อนำหน้าว่าตัว A เนี่ยมันจะขึ้นตัว A ตรงนี้ผมก็ให้เพื่อนๆนะครับไปสร้างช่องก่อนนะครับวิธีการสร้างช่อง YouTube จริงๆถ้าไม่เคยมีช่อง YouTube เลยมันจะขึ้นให้สร้างตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าใครที่มีช่อง YouTube อยู่แล้วแล้วต้องการ สร้างช่องเพิ่มนะครับก็วิธีการให้กดไปที่หัวข้อคำว่าสลับบัญชีแบบนี้นะฮะ แล้วก็กดที่หัวข้อคำว่าดูช่องทั้งหมดของเรานะครับผม มันก็จะขึ้นมานะครับว่าอีเมลเนี่ยครับผมมีช่อง YouTube ทั้งหมดกี่ช่องนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีแค่ช่องเดียวนะครับก็เป็นขนุนพัดนะครับผมในตัวเนี้ยแล้วตัวเนี้ยก็คือวิธีการสร้างช่องนะครับคือเพื่อนๆสามารถสร้างช่องขึ้นมาได้นะครับก็สามารถคลิกสร้างช่องเข้าไปได้ซึ่งวันนี้ตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้สร้างช่องให้ดูใหม่นะครับผมจะแนะนำไปถึงวิธีการในการตั้งค่า YouTube เบื้องต้นก่อนละกันนะครับโอเค ผมจะพาไปดูที่หัวข้อคำว่าช่องของคุณก่อนนะครับก็คือช่องของเราเองนะครับเพื่อน ในส่วนของการตั้งค่า YouTube หลักๆนะครับจะมีเรื่องของการ ตั้งค่าพวกปรับแต่งหน้าจอนะครับผมหน้าจอโปรไฟล์ไม่ว่าจะเป็นรูปธีมพื้นหลังรูปโลโก้อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งเลยเรื่องของการตั้งค่าสถานที่ตั้งค่าเหมือนตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับก็ไม่รอช้ากดที่หัวข้อคำว่าจัดการวิดีโอครับเพื่อนคุณเคยไหมเจอปัญหา Windows หมดอายุไม่สามารถใช้งานได้ซื้อของแท้ผ่านร้านค้าไอทีก็ราคาแสนแพงจะซื้อผ่านร้านค้าออนไลน์ก็กลัวโดนโกงวันนี้เราขอเสนอคีแฟนร้านค้าไอทีออนไลน์ที่ทำให้คุณสามารถเข้าถึง Windows ลิขสิทธิ์แท้ในราคาประหยัดพร้อมส่วนลดอีกมากมายอีกทั้งยังมีสินค้าโปรแกรมแท้อีกมากมายอาทิเช่น Microsoft Office โปรแกรมสแกนไวรัสคีย์เกมแท้ราคาถูกและโปรแกรม Utility ต่างๆที่ควรมีในคอมพิวเตอร์ของคุณวันนี้เรามีโค้ดส่วนลดพิเศษสำหรับ Windows แท้และโปรแกรม Microsoft Office ส่วนลดสูงสุดถึง 50% พร้อมแล้วที่จะให้คุณเข้าไปสัมผัสถึงของแท้ลิขสิทธิ์โปรดีๆอีกเพียบคลิกที่ปักหมุดได้เลยครับผมในที่หน้าหัวข้อของจัดการวิดีโอนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันจะมีตัวแรกที่เขียนว่า dashboard ครับก็จะกดเข้าไปหนึ่งครั้งผมจะแนะนำวิธีการใช้เบื้องต้นก่อนแล้วกันนะผมสำหรับ การดูหน้าหลังบ้านของ YouTube แล้วกันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับหน้า dashboard เริ่มต้นเนี่ยมันจะมีส่วนของการเก็บ Analytics นะครับหรือว่าการเก็บประสิทธิภาพประวัติของคลิปล่าสุดของเพื่อนๆนะครับว่าคลิปล่าสุดแต่ละคลิปเนี่ยคลิปไหนที่เผยแพร่เราบ้างครับผมคลิปล่าสุดตอนนี้มีจำนวนการดูเท่าไหร่อัตราการคลิกผ่านเท่าไหร่นะผมซึ่งตัวนี้เป็นรายละเอียดลึกๆอีกทีนะครับเพราะว่า เป็นเรื่องของการทำ SEO นะเพื่อนๆก็อาจจะศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับแต่วันนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ลงลึกมากนะผมแล้วก็ด้านขวานะครับจะมีเรื่องของ ข้อมูลวิเคราะห์ช่องตอนนี้มีผู้ติดตามเท่าไหร่ครับผมจำนวนการดูทั้งหมด 1.3K นะครับอันนี้คือนับ 28 วันย้อนหลังนะครับตัวนี้มีผลมากๆนะครับสำหรับใครที่เปิดสร้างรายได้แล้วนะครับเพราะว่า ในส่วน 28 วันย้อนหลังเนี่ย เราสามารถเหมือนประมาณการได้นะครับว่าในเดือนนี้ครับผมเราจะได้ รายได้จาก YouTube หรือเปล่านะครับเพราะว่ารายได้จาก YouTube นะครับจะโอนให้เราก็ต่อเมื่อเราบรรลุประมาณ 100 เหรียญขึ้นไปนะครับต่อเดือนนะครับถึงจะ ส่งถึงเขาจะโอนเงินเข้ามาให้เรานะครับก็ตรงนี้สามารถดูย้อนหลังได้ถ้าใครได้เปิดสร้างรายได้แล้วครับมันจะมีรายได้ขึ้นนะครับว่าประมาณ 28 วันก่อนจะมีการสร้างรายได้ประมาณ 120 เหรียญนะครับผมก็เพื่อนๆก็สามารถประมาณการได้เลยว่าเดือนนี้ฉันอาจจะได้ประมาณ 120 เหรียญก็ไปคูณกับเงินไทยนะครับเวลาเขาโอนมาเขาจะโอนมาเวลาที่เขาแปลงมามันจะเป็นดอลลาร์นะครับผมเพื่อนๆต้องเอาไปแปลงเป็นเงินไทยเองนะครับโอเคแล้วก็วิดีโอยอดนิยมหัวข้อล่างตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับก็แค่ดูย้อนหลังครับว่าประมาณ 48 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับมีวิดีโอไหนบ้างนะครับที่มี traffic หรือว่ามีการเข้าถึงล่าสุดนะครับของผมก็มีพวกการเปิดสร้างรายได้อะไรพวกนี้ผมก็ไม่ได้มีอะไรมากครับตัวนี้สามารถดูย้อนหลังได้นะเผื่อเพื่อนๆสามารถอยากจะเช็คนะครับว่าเอ้ยคลิปไหนที่ลงแล้วปังคลิปไหนที่ลงแล้วแบบมีคนเข้ามาดูเยอะอันนี้ก็สามารถเช็คได้นะครับโอเคไปดูที่ข้อเนื้อหาครับเพื่อน หัวข้อเนื้อหาตัวนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับก็จะเป็นเรื่องของ คลิปวิดีโอที่เพื่อนๆได้ลงไปนะครับก็คือใครที่เป็น youtuber นะครับก็จะรู้ดีนะครับว่าเนี่ยคลิปที่ลงมามันจะมีเรื่องของ คลิปสาธารณะก็คือเราเปิดสาธารณะก็คือเราแชร์ให้ ผู้ชมทั่วไปดูแล้วแล้วก็ข้อจำกัดตัวนี้สำคัญมากนะครับใครที่เอาเพลง YouTube มาแปลกๆนะครับหรือว่าเพลงที่ติดลิขสิทธิ์บางทีจะโดนลิขสิทธิ์นะครับหรือว่าบางคนเอาคลิปที่เรียกว่ามีภาพหน้าหวาดเสียวพวกนี้มาก็อาจจะโดน YouTube เตือนแล้วอาจจะโดน YouTube แบนได้นะครับเพราะงั้นเพื่อนๆก็ระวังกันอยู่ที่จุดนี้ด้วยเนาะอันนี้ก็เรื่องของวันที่นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผมวันที่ที่เราเผยแพร่คลิปนะผมแล้วก็ยอดดูแล้วก็ความคิดเห็นนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็เป็นไลค์กับ unlike นะครับตัวนี้จะถ้าเพื่อนๆเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ลดลงก็จะเกิดจากการที่ว่าเราโดน unlike คลิปมากหรือว่าอาจจะโดน มีการกดไลค์มากขึ้นเพื่อนๆก็จะมันจะเอเวอเรจกันนะครับระหว่างชอบหรือไม่ชอบก็คือเมื่อไหร่ที่ปล่อยคลิปไปแล้วมันจะไม่ได้เต็มร้อยเนาะมันอาจจะโดนลดลงบ้างบางทีมีคนไม่ชอบคลิปเราเงี้ยผมก็เกิดขึ้นได้นะผมก็โอเค แล้วก็ในส่วนของหัวข้อของการถ่ายทอดสดครับผมตัวนี้ เพื่อนๆถ้าผมจำไม่ผิดนะครับในส่วนของการไลฟ์สดเนี่ยจะต้องมี cooldown ประมาณ 24-48 ชั่วโมงเนี่ยผมแต่ว่าผมอาจจะไม่ลงลึกเรื่องของการถ่ายทอดสดหรือว่าไลฟ์สดวันนี้นะครับเพราะว่าในเรื่องของไลฟ์สดเนี่ยของ YouTube เนี่ยผม หลักๆผมจะไม่ได้ทำของไลฟ์สดเนาะแต่ว่าจริงๆYouTube เป็นในหนึ่งแพลตฟอร์มนะครับที่ไลฟ์สดค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแต่อาจจะสู้ทาง TikTok ไม่ได้นะซึ่งอาจจะไปทำการตลาดทาง TikTok แทนดีกว่านะเพราะ YouTube เนี่ยผมรู้สึกว่าน้อยคนนะครับหรือว่านานๆทีจะเข้าไปดูแบบว่าอะไรที่เขาถ่ายทอดสดหลักๆเนี่ยมันจะหาดูยากนิดนึงเนาะโอเคแล้วก็ ข้ามไปที่หัวข้อคำว่าโพสนะโพสตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมก็เป็นหน้าของโพสทั่วไปในชุมชนนะครับอันนี้ต้องถ้าจะไม่ผิดอาจจะต้องเปิดสร้างรายได้ก่อนนะผมแล้วก็ playlist ตัวนี้ผม Playlist ตัวนี้เพื่อนๆสามารถสร้างขึ้นมาได้นะครับ สมมติว่าเพื่อนๆมี ทำคลิปเกี่ยวกับหมาแมวครับผมเพื่อนๆจะสร้าง playlist ที่ขึ้นชื่อว่าหมาแล้วก็ลบคลิปหมาไปนั้นเลย แล้วก็ playlist ที่ขึ้นชื่อว่าแมวก็ลงคลิปแมวไว้นั้นเลยก็ประมาณนี้ครับผมไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่ามันจะมีผลในเรื่องของส่วนของการทำการตลาดครับบางทีเพราะว่าเวลาที่ YouTube เขาแจ้งเตือนมาครับว่า ผู้ชมจะค้นหาคลิปตามที่เราได้ตั้งชื่อ playlist เอาไว้เนาะบางทีคลิปเราอาจจะไปขึ้นในหน้าแรกของการค้นหาก็ได้นะครับประมาณนี้พอดแคสต์ผมจะไม่ได้เข้าไปยุ่งนะเพราะว่านี้ผมไม่ได้ยุ่งแล้วเนาะโอเคไปที่หัวข้อของคำว่า Analytics หรือว่าข้อมูลวิเคราะห์นะครับผมตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเพื่อนหลักๆจะเป็นเรื่องของ การวัดผลคลิปแต่ละคลิปของเพื่อนนะครับว่าแต่ละคลิปเนี่ยอย่างคลิปล่าสุดที่ผมปล่อยนะครับเนื้อหายอดนิยมของคุณระหว่างนี้ก็คืออัตราการดูเฉลี่ยประมาณ 41 วินะครับผมก็ถือว่าน้อยนะจริงๆอัตราการเฉลี่ยถ้าเพื่อนๆทำคอนเทนต์ดีนะครับก็อัตราการเฉลี่ยยิ่งสูงยิ่งดีนะครับเพราะว่ายิ่งมีคนเข้ามาดูในคลิปของเรานานเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่า จะสามารถสร้างรายได้ให้เราด้วยแล้วเราก็สามารถเก็บชั่วโมงการดูได้นะครับผมแล้วก็จำนวนการดูในเรื่องของวิวนี่ครับผมก็อันนี้ก็จะข้ามไปนะครับเพราะว่าอันนี้จะลงลึกแล้วครับว่า ในช่วง 28 วันที่ผ่านมาเนี่ยมีจำนวนการดูทั้งหมดเท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะมีผลในส่วนของรายได้เวลาที่ใครเปิดสร้างรายได้ไปแล้วนะผมจำนวนการดูเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าใน 28 วันย้อนหลังเนี่ยผมมีวิวแค่ประมาณ 1,300 เองนะครับแล้วก็เวลาการรับชมแค่ 15.1 ชั่วโมงก็ยังถือว่าน้อยนะครับน่าจะห่างมากในการที่จะเปิดสร้างรายได้เนาะโอเค ไปดูที่ข้อความคิดเห็นกันครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของความคิดเห็นทั้งหมดนะครับเมื่อเพื่อนๆลงคลิปไปแล้วนะครับหรือคลิปทุกคลิปที่ลงไปนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเนี่ยจะมาขึ้นในนี้เพื่อนๆจะมาไล่ตอบได้ที่หน้านี้ก็ได้นะผมสำหรับใครที่ใช้ YouTube เป็นประจำก็ลองใช้หน้านี้ดูกันดูได้นะครับผม ส่วนของคำบรรยายตัวนี้ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับในการใส่ประมาณ closed caption นะครับหรือว่าคำบรรยายด้านล่างนะครับก็ใครที่ทำคลิปที่ต้องการให้ชาวต่างชาติเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นทำคลิปไทยต้องการให้ ผู้ชมสมมุติว่าเป็นประเทศอังกฤษเนี่ยดูเงี้ยครับผมเราก็ใส่อาจจะ add ตัวของคำบรรยายเข้าไปนะครับแต่วิธีการ add ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตอนนี้มันจะมี AI ของ YouTube นะครับที่สามารถจับให้เราเป็นอัตโนมัติได้นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะสามารถใส่เองได้ก็ถ้าใครได้เก่งภาษาเนาะก็สามารถใส่เองได้นะครับผมก็มีโอกาสที่จะเปิดในเรื่องของการมองเห็นของ YouTube ด้วยนะครับโอเคไปสู่ที่ส่วนของลิขสิทธิ์นะผมตัวนี้คืออีกตัวที่สำคัญที่ผมได้ย้ำไปตอนแรกนะครับเพื่อนๆในคลิปของเพื่อนๆแต่ละคลิปนะครับถ้าเพื่อนๆไปลงเพลงแปลกๆหรือว่าคลิปที่มีภาพหวาดเสียวเนี่ยถ้าโดนแจ้งเตือนหรือโดนอะไรมาเนี่ยYouTube อะครับเขาจะแบน3ครั้งนะครับเขาจะเตือน3ครั้งนะครั้งแรกก็คือเตือนธรรมดาครั้งที่2เตือนในการห้ามลงคลิปเป็นเวลา2อาทิตย์ก็เรียกว่านานนะครับคือถ้าใครช่อง sub เยอะแล้วมาโดนเตือนครั้งถึง2ครั้งเนี่ยผมว่านี่อันตรายนะครับผมแล้วครั้งที่3ก็คือโดนปิดช่องเลยนะครับอันนี้คืออันตรายมากนะครับเพราะงั้นนะเพื่อนๆแนะนำนะครับว่าพยายามหลีกเลี่ยงในส่วนของลิขสิทธิ์ให้ดีนะผมเนาะแล้วก็โอเคไปดูในส่วนสุดท้ายผมการสร้างรายได้ครับ ในส่วนของการปรับแต่งกับคลังเพลงเดี๋ยวผมจะพาไปดูต่อนะครับในส่วนของการสร้างรายได้ตอนนี้นะครับผมก็มันจะมีฟีเจอร์ที่ขึ้นชื่อว่า โฆษณา feed ของ Shorts โผล่ขึ้นมาแล้วครับซึ่ง Shorts เนี่ยจะเป็นคลิปสั้นในคล้าย TikTok ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาแล้วครับแล้วก็เป็นคลิปยาวปกติที่เราได้ลงไปก็คือคลิปทั่วไปนะครับผมแล้วตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเป็นสมาชิกซูเปอร์กับช้อปปิ้งไอ้3ตัวเนี้ครับผมถ้าเพื่อนๆยกตัวอย่างช่องพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์นะครับก็จะมีหน้าของช้อปปิ้งกับการเป็นสมาชิกแล้วผมตัวนี้ก็สามารถซื้อพวกของสติ๊กเกอร์ผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้ได้นะผมก็จะสามารถสร้างรายได้ให้ youtuber แต่ละท่านที่เพื่อนๆชอบได้นะตัวนี้ผมอาจจะไม่ลงลึกมากนะครับขออนุญาตเลื่อนมาด้านล่างนะครับ อาจจะซื้อซ้านิดนึงต้องขอเป็นเพื่อนนะครับผมโอเค ตัวนี้ครับผมจะเป็นส่วนของเนี่ยครับผมการสร้างรายได้ YouTube ต้องทำยังไงณเวลานี้นะครับ YouTube ได้เปลี่ยนกฎนะครับผมกฎไม่ได้อย่าเรียกว่าเปลี่ยนครับเรียกว่าเพิ่มมา1กฎแล้วกันนะฮะก็คือตอนนี้คนติดตามต้องขึ้นถึง 1,000 คนก็คือเนี่ยเป็นกฎเก่านะครับแล้วก็ชั่วโมงการดูทั้งหมดเป็น 4,000 ชั่วโมงต้องอธิบายก่อนนะครับว่าชั่วโมงการดูทั้งหมด 4,000 ชั่วโมงเนี่ยเขานับ 365 วันนะครับว่าสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆขาดอีกแค่1ชั่วโมงแล้วเพื่อนๆข้ามไปวันที่366ข้ามไปปีต่อไปเนี่ย วิวณวันก่อนหน้านั้นนะครับมันจะลดนะครับชั่วโมงจะลดลงไปนะครับผมเขาจะนับไป365นะครับเพราะอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆในส่วนของการรับชมวิดีโอ 4,000 ชั่วโมงเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าเพื่อนๆต้อง boost ให้ติดภายใน1ปีนะครับคือถ้าต้องการที่จะสร้างรายได้ YouTube จริงๆนะครับต้องทำคอนเทนต์ที่ออกมาให้เพื่อนๆทั่วไปครับสามารถดูคลิปเราให้ถึง 4,000 ชั่วโมงให้ได้นะครับในส่วนของคนติดตามผมคิดว่าไม่น่าห่วงมากนะครับเพราะว่าคนติดตามปกติมันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าคอนเทนต์หรือว่าคลิปต่างๆของเพื่อนเนี่ยมันมีคุณภาพหรือมันดีนะผมมันจะขึ้นเรื่อยๆในส่วนที่น่าห่วงน่าจะเป็นของชั่วโมงนะเพราะว่าถ้าข้ามปีเมื่อไหร่แล้วยังไม่สามารถปลดได้นะครับชั่วโมงมันจะลดนะครับลดจากวันที่นับถอยหลังไปนะครับประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับในส่วนดูของยอด Shorts นะครับแต่ยอด Shorts YouTube เขาจะเปิดเป็นการมองเห็นค่อนข้างจะกว้างเนาะวิวมันจะสูงกว่าพวกคลิปทั่วไปนะครับเพราะว่า Shorts บางทีอย่างเราเล่น TikTok นะผมเราเลื่อนเลื่อนเลื่อน feed เนี่ยทำไปทำมาก็อาจจะเจอคลิปตัวเองพวกนี้ครับผมเพราะงั้นนะครับการจะผ่าน Shorts ได้นะครับผมยอดดูของ Shorts สาธารณะ0ครั้งครับอันนี้คือผมยังไม่ได้ทำคลิป Shorts เนาะต้องมีทั้งหมด10ล้านนะครับ10ล้านนี่เยอะมากๆนะครับก็แนะนำนะครับว่าถ้าสามารถทำ2ตัวบนได้ผมว่าน่าจะง่ายกว่านะคือ Shorts ผมมันยังไม่ลองทำมากมายผมอาจจะไม่ได้รู้ลึกด้วยนะครับในเรื่องของ Shorts นะก็อาจจะคิดว่ามันยากเนาะแต่ถ้าได้ลองทำแล้วอาจจะเปลี่ยนคำก็ได้นะอันนี้คือเดี๋ยวขอไปลองก่อนแล้วกันนะครับโอเคในส่วนที่2ครับผม ทำตามขั้นตอนเบื้องต้นได้เสร็จสมบูรณ์ตัวนี้คือการเปิดการยืนยัน2ขั้นตอนนะครับก็จะเป็นเรื่องของ จะมีรหัสที่เป็นรหัส2ขั้นนะครับไปคล้ายพวก Facebook หรือ Google มันนะครับผมตัวนี้มันจะไม่ลงลึกเนาะคือเพื่อนสามารถได้เปิดแล้วทำได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เขาเช็คได้ก่อนนะครับว่าช่องของเราเนี่ย เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของ YouTube หรือเปล่าซึ่งถ้าปกติแล้วถ้าเพื่อนอัพลงคลิปปกติเลยพวกนี้ผมก็จะไม่ติดกฎพวกนี้นะครับแล้วก็ผ่านการตรวจสอบช่องนะครับตัวนี้จะเป็นเรื่องของการส่งใบสมัครณตอนนี้ครับ YouTube นะครับผมย้ำนิดนึงนะครับเพื่อนถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะติดลิงก์ตรง description นะครับหรือว่าจะใส่ปกพวกเนี้ยมันจะต้องทำการยืนยันช่องก่อนนะครับโดยการถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมันจะต้องส่งคลิปวิดีโอสั้นเป็นการแนะนำตัวเองไปนะครับผมซึ่งคลิปมันไม่สั้นคลิปมันไม่ยาวมากครับเพื่อนส่งแค่แป๊บเดียวนะครับแล้วก็ YouTube เขาจะทำการลบอัตโนมัติถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ กี่อาทิตย์หรือเดือนนึงนะครับผมคลิปพวกนี้เป็นคลิปที่ส่วนตัวนะเพราะงั้น YouTube เขาให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวของ ทุกคนที่สร้างช่อง YouTube คนใหม่ๆนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีการผ่านเกณฑ์แบบนี้เนาะมันไม่ได้มีการตรวจสอบผ่านนี้นะครับแต่หลังจากผมจำไม่ได้แล้วว่าเมื่อไหร่นะครับคือ YouTube ก็เพิ่ง add กฎนี้เข้ามาเนาะเพราะงั้นเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งสร้างช่องมานะครับผมแนะนำนะครับว่าตัวเนี้ย ในส่วน3ส่วนนะครับผม3ส่วนนี้ถ้าเคลียร์ได้นะครับจะสามารถ เปิดการสร้างรายได้ของ YouTube ได้นะครับโอเคไปดูที่ส่วนสุดท้ายผมการปรับแต่งนะครับ ในหน้าการปรับแต่งตัวนี้จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมตัวนี้จะเป็นเรื่องของตัวอย่างเนี่ยครับผมคือเมื่อสามารถ add เนี่ยครับตัวอย่างช่องของผู้ติดตามที่ยังไม่ติดตามสมมติผมจะเพิ่มเข้าไปนะครับ ผมเพิ่มคลิปนี้เข้าไปแล้วกันครับอ่ะ สมมติว่าถ้ามีใครเข้ามาในช่องผมครั้งแรกนะครับเขาจะเห็นคลิปนี้ก่อนนะครับแต่ว่ามันจะมีอยู่ข้อที่2นะครับวิดีโอเด่นสำหรับผู้ติดตามที่กลับมาสมมติว่าเพื่อนๆมีคนติดตามเข้ากลับมาดูหน้าช่องเพื่อนหนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆก็สามารถ add คลิปเข้าไปผมใส่คลิปเดียวกันแล้วกันนะครับผม ผู้ติดตามที่เข้ามาใหม่นะครับผู้ติดตามที่กลับมาดิไม่ใช่เข้ามาใหม่ขออภัยนะผมผู้ติดตามที่กลับเข้ามาในช่องเพื่อนๆนะครับก็จะเห็นคลิปนี้นะครับซึ่งตรงนี้2ตรงนี้แตกต่างนะผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับอันนี้เป็นเรื่องของความสวยงามของหน้าช่องเฉยๆนะครับความเป็นระเบียบเรียบร้อยพูดแบบนี้แล้วกันนะผมก็โอเค แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นเรื่องของวิดีโอนะครับน่าจะเป็นการเพิ่มส่วนนะครับแต่ผมขออนุญาตคลิกกลับไปที่หน้าช่องแป๊บนึงนะครับ คือซึ่งจริงๆนะครับผมตรงนี้ก็คือส่วนด้านล่างตอนนี้ผมมีแค่หน้าวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆดูตรงนี้ไว้นะครับแล้วผมจะกลับไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ผมมีแค่วิดีโอนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเพิ่มส่วนของ playlist ที่สร้างขึ้นมาแล้วกันอ่ะตอนนี้ผมมี2 playlist เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเผยแพร่ไปก่อนนะครับ แล้วเราจะไปดูหน้าช่องครับเพื่อน แล้วผมจะ refresh หนึ่งครั้งนะครับผม ช่องก็จะเปลี่ยนไปเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเมื่อกี้ตอนแรกจะไม่มีคลิปด้านบนนะครับที่ผมบอกนะครับแล้วก็ playlist ด้านล่างก็จะยังไม่มีเนาะเนี่ยครับคือการตกแต่งหน้าช่องเบื้องต้นของ YouTube นะผมก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆไม่ยากไม่ยากโอเค กลับไปที่หน้านี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูเรื่องของการสร้างแบรนด์นะครับ การสร้างแบรนด์หลักๆนะครับจะใส่รูปทั้งหมด3รูปนะครับในส่วนแรกก็คือรูปโปรไฟล์ทั่วไปรูปโปรไฟล์ของ Facebook ของ YouTube ครับขออภัยครับผมแล้วก็ แบนเนอร์จะเป็นภาพติดด้านบนนะครับเป็นแบนเนอร์แปะเพื่อนๆสามารถตัดต่อรูปได้สามารถทำได้อาจจะทำใน Canva ก็ได้ครับผมตั้งขนาด 2048 คูณ 1152 ครับผมแล้วก็รูปด้านบนก็จะเป็น 98 คูณ 98 นะครับสองส่วนนี้นะครับก็แนะนำนะครับว่าจริงๆใส่ครบ 3 ส่วนเลยครับผมแล้วก็ลายน้ำของวิดีโอ ในจุดนี้นะครับจะอยู่ที่มุมขวาล่างนะเพื่อนๆจะเห็นนะว่าปกติมันจะมีลายน้ำของช่อง YouTube ที่เมื่อเข้าไปรับชมนะจะอยู่ที่ด้านล่างขวานะครับโอเค ไปที่ข้อมูลพื้นฐานนะผม ตรงนี้หลักๆก็จะเป็นเรื่องของชื่อช่องนะครับแล้วก็เป็น handle นะครับผมชื่อช่องก็คือเนี่ยผมใส่เป็นขนุนพันนะผม handle ก็คือตัว at นะครับเวลาที่เพื่อนๆต้องการ search ค้นหาชื่อช่องทั่วไปสมมติหาชื่อช่องไม่เจอนะก็สามารถ search handle ได้นะผมแต่ว่า handle กับชื่อช่องผมใช้เหมือนกันเนาะก็เป็นขนุนพัฒน์นะครับแล้วก็เป็นคำอธิบายเบื้องต้นนะครับสำหรับช่องเรานะครับว่าช่องเราคืออะไรช่องเราทำอะไรเกี่ยวกับอะไรมีอะไรก็สามารถใส่เข้าไปได้นะผมก็เพิ่มภาษาได้แล้วก็ในส่วนของด้านล่างจะไม่มีอะไรมากครับผมจะเป็นเรื่องของลิงก์นะครับลิงก์ตรงนี้จะไปโผล่ที่หน้าของโปรไฟล์เพื่อนนะครับสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆมีลิงก์ Facebook ร้านค้าอะไรพวกนี้ครับผมก็สามารถใส่เข้าไปที่ตรงนี้ได้เนาะโอเค ก็ประมาณนี้ผมนะผมจะถอยไปให้ดูสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับอ่ะ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามุมขวาตรงนี้จะมีลิงก์ของผมอยู่นะครับเนี่ยขนุนพัฒน์นะฮะแล้วก็ในส่วนของแบนเนอร์ก็จะอยู่ใต้คลิปด้านขวาอ๋อโทษดีครับแบนเนอร์จะอยู่ด้านบนนะครับแต่ว่าแบนเนอร์เนี่ยผมตัดขนาดผิดนะฮะมาเลยก็เลยล้นจอไปเลยนะผมก็ประมาณนี้นะคือถ้าทำขนาดผิดนิดนึงก็จะเพี้ยนไปเลยนะครับก็ประมาณนี้นี่อันนี้ก็จะเป็นรูปโปรไฟล์นะแล้วก็เป็นรูปลายน้ำจะอยู่มุมขวาล่างของคลิปนะผมก็ประมาณนี้สำหรับการตั้งค่าเรื่องของ YouTube เบื้องต้นนะครับผมในส่วนของการตั้งค่าช่องนะครับก็ใครที่มีคำถามก็สามารถทิ้งเอาไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ